เฟรม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซ้ายใช่ไหม ทุกคนขยับมาฝั่งนี้เลย
ซ้ายเลยครับ
ได้ไหมนะ พี่จินพี่จินโดนเงา
ขยับขวาอีกนิดได้ไหมลูก ขยับขวาอีกนิดนึงโอเค
ขวาไปซ้ายใช่ไหม
ได้แล้วก็อ่านโอเคโอเคครับ
ขออยู่ด้วยนะ
หมุนไปไหนมามาทุกคนบัสพร้อมยังไม่ลูก
ครับผม
โอเคค่ะ
Ready set go
อ่ะ งานงานทักทายก่อนค่ะสไตล์บัส
โอเค
seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
เย้
เออไม่น่าตากันตั้งแต่หลังปีใหม่มา
จริงครับ
บ้างครับบัส
คิดถึงไหมครับคิดถึง คิดถึงครับคิดถึงไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่ามาสัมภาษณ์สื่อนานมากครับตื่นเต้นด้วยครับวันนี้ครั้งแรกของปีด้วยครับ
ปีครั้งแรกของปีจริง
ครับผม
ยังไงบรรยากาศกับบ้าสอยากเห็นแฟนคลับเราต้อนรับบัสกันเยอะมาก
ครับอ๋อ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มาเรียกว่าแบบเขาเรียกเต้นเต้นแบบกลางเซ็นทรัลนานแล้วครับ ล่าสุดนี้น่าจะแบบ busking เลยวะหรือหรืองานอาจจะมีงาน
มีงานถ้าล่าสุดที่งานเซ็นทรัลเวิลด์เขาดาว
เขาดาว
เขาดาวเขาดาว
แต่ว่าเรานั้นเต้นตรงเอ่อข้างหน้านี้ วันนี้เรามาเต้นในลาน
ใช่ใช่ไม่ได้เต้นนะ
แต่ว่า ลานนี้ก็แบบว่าเราก็เคยมา busking หรือว่าเราก็เคยมา เอ่อหลายหลายรอบก็คือ busking ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
วันนี้ก็
กลับมาอีกรอบ
ชัดเจนกันนะสนุกดีครับ
วันนี้พี่ยักษ์ต้อนเราต้อนรับเราอบอุ่นมากเลยอะ เราจะหายไปนาน
ครับ
เปิดมาปีใหม่ก็เริ่มงานกับทางพี่บอสเลยซีรีส์เลย เป็นไงบ้างบาสไอ้บัสกับการร่วมงานกับพี่บอสครั้งนี้
ครับผมผมตอบเองฮะ
อ่าพี่มา
วางไว้แล้ว
ผมอยากตอบฮะ
อ่า
ครับก็คือสำหรับพี่บอสนะครับไม่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราทั้งสิบสองคนได้ร่วมงานกับพี่บอสเพราะว่าพี่บอสเนี่ยเคยกำกับ เอ็ม วี พวกเราแล้วใน Feeling แบบว่าอู้เพลง Feeling แบบว่าอู้นะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็สนุกมากๆ เพราะว่าคือพี่บอสจะสไตล์เขาจะชอบมีความที่แบบด้วย nature เราสิบสองคนเป็นแบบขี้เล่นใช่ไหมซนๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบมันจะมีซีนที่พี่บอสชอบถ่ายแล้วมันจะมีให้พวกเราวิ่งเล่นอะไรอย่างงี้
ซน
ซึ่งมันก็เหมือนกับเพลงกั๊กที่แบบว่าใน เอ็ม วี มันมีซีนที่พวกเราแบบถือแบบ ถืออะไรนะ
กล้องสามหกศูนย์
เออกล้องสามร้อยหกศูนย์อ่ะอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วก็กับพี่พี่ GELBOYS ด้วยแล้วก็วิ่งเล่นกันอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกสนุกมากๆได้ร่วมงานกับพี่บอสเป็นครั้งที่สอง
คือเรารับงานเรารับงานพี่บอสคือรับงานวิ่งเล่น
ใช่รับงานวิ่งเล่นครับผมตั้งแต่ Feeling แบบว่าอู้แล้ว
เขาบีบว่าให้วิ่งเล่น
อีก
เหมือนกับพี่บอสอยากให้เราวิ่งเล่นผมคิดว่าอย่างนั้นมากกว่าเป็นพี่บอสแบบเห็นพวกเราแล้วมันเป็น character ซนๆไง
ใช่ใช่
คือ
ให้เราวิ่ง
พี่บอสเขามีแบบด้วย nature พี่บอสมีความแบบว่า nice แล้วก็ฟรี
อืม
เขาก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้เวลาบีบหรือว่าเวลาพี่พี่บอสบอกให้เล่นซีนอะไรอ่ะพี่บอสจะไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไร พี่เขาจะบอกมาแบบว่า feel feel นี้อยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้น มันก็เลยมีความฟรีแล้วก็แบบว่าทำให้เราเหมือน
sample ซิ
อันนี้อย่างซีนซีนกล้องสามหกศูนย์จำได้เลย
เข้าไปเลย
เดี๋ยวมันมีทางยาวๆตรงนี้นะ ถือกล้องไปเอาให้ทุกคนเห็นหน้านะ แล้วไปกลับไปกลับไปวิ่งวิ่งไปอย่างนั้น
ใช่
เอออย่างนั้น
ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ เอ็ม วี
จริงครับจริงครับจริง
กัก
กัก
กักครับกักครับ
เอ้ย
กักครับ
กัก
กักกัก
อ่ะพี่ตันนับ
ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะยังไงครับมันซิงเกิลที่มายังไงครับคอนเซ็ปต์ของมันเป็นยังไงฮะ
คอนเซ็ปต์คอนเซปต์ของมันคือ ชื่อภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน no status status
อ่า
สถานะ
ที่ไม่
ที่ไม่ใช่ที่ไม่มีสถานะ
อ่า
เป็น โอ เอส ที ของ
GELBOYS
GELBOYS
สถานะกักใจครับผมเอ่อเอ่อเนื้อหาเพลงก็เป็น feel feel ว่าเหมือนแบบเราชัดเจนกับเธอ
แต่ว่า
สถานะของเราอ่ะชัดเจนนะที่มันอ่ะไม่มีสถานะ
ชัดเจนที่ไม่ชัดเจน
ชัดเจนที่ไม่ชัดเจน
ว่าไม่ชัดเจน
ชัดเจนแล้วว่าเราไม่ชัดเจน
เจ็บอะไร
อ่ะซิงเกิลนี้มัน
เอ่อบัตรชัดเจนไหมทุกคนว่า
ชัดเจนดิชัดเจนดิ
ชัดเจนนี่
เอาละ
ชัดเจนอยู่แล้วครับ
อ่ะไม่ตอบเลย
ชัดเจนครับ
อ๋อซิงเกิลนี้เป็นยังไง
ชัดเจน
หมายถึงว่าชัดเจนยังไงของเพลงนี้
หมายถึงว่าซิงเกิลนี้แบบเป็นยังไงแบบเพลงนี้เป็นยังไง
ผมรู้สึกว่าซิงเกิลนี้มีความเป็น BUS มากเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นหนึ่งใน เอ็ม วี ที่มีความสีสันที่หลากหลาย ในตัว เอ็ม วี นะ หรือว่าชุดวันนี้ที่เราเห็นกันก็คือ แต่ละคนจะมีสีฉูดฉาดมาก แล้วก็ใน เอ็ม วี ก็มีเล็บเจลด้วย
อ่า
แล้วทุกคนมีเล็บเจลหมดเลย
ขออนุญาตโชว์หน่อยครับผมแอบมานาน
แอบแอบด้วยเหรอ
ต้องแอบเหรอ
ซูมกันซูม
แอบมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
นี่ก็คือว่า
การทำเล็บเจลของบัส
คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของผมในการติดเล็บแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกของหลายๆคนที่ได้ติดเล็บ
อ่า
คือวิธีการติดเล็บเนี่ยมีหลายแบบมาก เป็นการทาเลยหรือว่า mock up แต่ของเราเนี่ยเป็นแบบ mock up ก็คือว่าเราได้การวัดเล็บไป เหมือน mock up บ้านที่ว่าสร้างบ้านแล้วมาวางไว้อ่าอันนี้เป็นสร้างปุ๊บแล้วมาแปะตรงเล็บเรา
ใช่
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยขออนุญาตสู้เสียงกับเสียงดนตรีหน่อยนะฮะ คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมี character แตกต่างกัน
อ่า
ของผมก่อนเลยคือผมเป็นน้องหมา ก็คือหมาหมาผมเอง คือเต็มๆนะครับเป็นคอกี้ก็จะมีตูดหมาแล้วก็จะมีเอ่อเท้าของหมา
เดี๋ยวนะคือเราเรา request ไปเหรอว่า
ไม่ใช่ครับ ก็คือว่าพี่บอสเนี่ยแล้วก็ทีมพี่บอสเนี่ยเขาเหมือน
พี่หลินด้วย
พี่หลินด้วย
ร่วมกับ
คือ เอ็ม วี นี่ผู้กำกับสองคนก็คือพี่บอสและพี่หลิน
อ่า
พี่บอสก็คือเออเราเคยร่วมงานกับเพลง Feeling แบบว่าอู้ส่วนพี่หลินเนี่ยก็คือเพลง Liar
ใช่
ที่เป็นผู้กำกับครับผม เดี๋ยวคุณแทรกผมผมผมไม่รู้พูดอะไรต่อเลย ก็คือแต่ละคนจะมี character แตกต่างกัน โดยที่ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นคนมองว่าแต่ละคนเหมาะกับอะไร อย่างเช่นของใครดีอ่ะของของพี่ขุน
เป็นเป็นผมเป็น
คนอาจจะต้องชูอย่างเงี้ยครับ
ผมเป็นแบบเห็ดฟางในต้มยำฮะเขาบอกเห็ดฟางในต้มยำ
ใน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 ขาไก่ได้ปะ
ต้นยำ
เห็ดฟางเห็ดฟาง
เห็ดฟางขาไก่ก็ได้ไม่คือเขาบอกเวลาผมยิ้มผมเป็นคนยิ้มตาหยีใช่ไหมฮะแล้วแบบผมผมหน้าเหมือนเห็ดฟางมาก
ลองลองลอง
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อันไหน
เหมือนเลยฮะ
อ่า
เอาไล่มาไล่มาไล่มาทีละคน
อ่าเอเอก่อนเอก่อน
ครับผมของเอก็เป็นอาหารนะครับ
เพราะอะไรเอ
อาหารมีแบบผลไม้กับอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเอชอบกินใช่ไหม
เพราะในซีน เอ็ม วี เนี่ยเอแบบกินอะไรนะไส้กรอกแดงอยู่
ไส้กรอกแดง
เลยก็เป็นอาหาร
ชอบกินเหรอลูก
ก็ชอบ
ชอบกิน
ชอบ
เองเลือกเองไหมเนี่ยว่าเอาเอาเป็นอาหาร
อ๋อไม่ใช่คือที่พี่พี่ม่วงกับพี่ลินกับพี่บอลเขาแบบว่าเลือกซีดี เอ็ม วี แล้วแบบก็หาซีดี เอ็ม วี ที่เหมาะกับเองแล้วก็เอาสิ่งที่อยู่ใน เอ็ม วี เนี่ยมาใส่ไว้ใน เ
ครับของเปอร์ก็เป็นไมโครโฟนครับก็คือไมโครโฟนนะฮะใช่ก็คืออันนี้อันนี้คือไมโครโฟนชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงไงใช่แล้วก็เป็นแมวส้มครับเพราะว่า
กาฟิลเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมอะได้ฉายาว่าเป็นแมวส้ม
อ่า
อ่าพี่ยักษ์ชอบเรียกผมว่าเป็นแมวส้มอะไรเงี้ยก็เลย ซึ่งผมไม่ได้เป็นเป็นคนบอกพี่ผู้กำกับด้วยนะ แต่ว่าพี่เขาไป research มาแล้วก็ไปเจอมา
ก็เป็นเมียวเปอร์เมียวเปอร์
เอ้ยผมเป็นเสือ
ครับผมของฮาร์ทก็เป็น element ทุกทุกนิ้วจะมีความเป็นสีชมพู แล้วก็มีกีตาร์อยู่ตรงนี้ครับ
อ่าผมมีไมโครโฟนอยู่ตรงนิ้วกลางพอดี
อ่า
กีตาร์เข้ากับไมค์พอดีเลย
ใช่ก็เพราะว่าอาจจะด้วยที่พี่ๆเขารู้ฮาร์ทชอบเล่นกีตาร์ด้วย แล้วก็ในซีใน เอ็ม วี ฮาร์ทก็มีเล่นกีตาร์ด้วย ใช่ ใครไม่ดูไปดูได้นะครับผมมีเพลงกั๊กครับ
พี่อลันคะ
นาบี
ของผมเป็นเอเลี่ยนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอ่ะจริงๆพี่ลินบอกพี่ลินกับพี่บอสบอกว่าคิดว่าดีไซน์เอเลี่ยนกับอวกาศกับ ยู เอฟ โอ อ่ะมาอยู่บนตัวผมน่าจะดูน่าสนใจดีไอเหตุผลหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาคิดเออผมอาจจะหน้าเหมือนเอเลี่ยน
ไม่ก็เท่ไงเท่
เอเลี่ยน
เอาจริงเท่มากเลยนะ
เอเลี่ยนอลันคล้ายๆกัน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนว่าเป็นอันนี้มากกว่า
เอเลี่ยน
เข้า
เอเลนเอเลน
ครับ ของผมก็จะเป็นลูกตาครับ และ
ลูกตาครับ
ลูกตาครับ แล้วมันจะมีบางอันที่เป็นแบบว่า มันจะมีนิ้วนี้กับนิ้วนี้อะครับ มันสมมติเขย่าเขย่าลูกตาข้างในมันก็จะแบบขยับได้อะครับ
ก็คือมันมันเหมือนเป็นเอ่อรูเล็ต
ใช่ตรงเนี้ย
ที่ไว้แบบติดตุ๊กตาอะไรเงี้ยตุ๊กลูกตาติดตุ๊กตา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
คุณคุณแล้วคุณแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ของผมเป็นอ่ามือขวา มือขวาเป็นชื่อของตัวเองครับผม N E X แล้วก็มือซ้ายจะมีแมวดำแล้วก็มีรูปหน้าตัวเองแบบหน้าของผม paint อยู่ในตรงนี้เลยใช่
ของผมเป็นกราฟฟิตี้ครับ เพราะว่าในซีนผมมันเป็นแบบแรปแรปโยโย่กราฟฟิตี้มันจะมีความของผมนี่จะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ของคนอื่นจะเป็นเล็บเจลผมเป็นเล็บด้านคนเดียว
ก็คือด้านบอย
ด้านผมเป็นเล็บด้าน
ด้านบอยไม่ได้เกลบอย
เพราะว่าเออเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องไปถามเขาแต่ว่า
ไม่พอเป็นพอเป็นผมรู้นี่ผมรู้
อ่ะคุณเก่งเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าพอเป็นกราฟฟิตี้เนี่ยคือกราฟฟิตี้ส่วนใหญ่มันจะไม่เจลไง
อ่า
เลิก
street ไงมันจะแบบด้านๆหน่อย
แต่จะจะมีความเป็น
กราฟฟิตี้ไม่กราฟฟิตี้มันเป็นการมันเป็นการ paint ไง paint
มันเป็นการ paint ไง
ขึ้นมา
เออ
ผมก็เลยจะเป็นกราฟฟิตี้ครับก็จะไม่ได้เป็นเล็บเจลเหมือนคนอื่น
โอ้มันก็เท่เหมาะกับคุณนี่แหละ
หล่อเลยอะผมหล่อเลยอะ
มาขายของลูกมามาขายของมาพีมก่อนพีมก่อนพีมก่อน
อ่ะพีพี
ของผมเป็นลูกกระตามครับ แต่นิ้วนี้ไม่เกี่ยวครับหลุด
หลุด
แล้วก็มีลูก
แล้วอยู่ไหนมันยังอยู่ไหน
แป๊บนึงอยู่ในห้องไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ก็เดี๋ยวไปดูเอาในมีก็อ้า ไปดูเอาใน เอ็ม วี กั๊กนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นลูกกระตาใช่ไหมแต่ของผมต่างกับพี่จินนิดนึง ลูกกระตามี สอง ดวงเอ้ยมี สาม ดวง
แต่
แต่ว่าเขาไม่มีมุก จะพูดจริงๆเออคือหมายถึงว่าเขาอยากให้เขาอยากให้ผมทำไม่ไม่ไม่เขาอยากให้ผมทำอย่างนี้จริงๆใน เอ็ม วี เออซึ่งผมก็ทำซึ่งผมก็ทำแล้วด้วย ซึ่งเท่มากครับผมนั่นแหละ
มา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 
ของมาร์คก็จะเป็นโน้ตดนตรีนะครับ เพราะว่ามันมันจะทายเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี ครับซึ่งต้องไปดูนะครับ ก็คือจะเป็นซีนที่มาแบบทาบมือเข้าไปกับป้าย ป้ายโน้ตดนตรีที่ที่อยู่หน้าร้านดนตรีนะครับ แล้วก็จะมีพวกเราเล่นดนตรีอยู่ข้างใน
แมนแมน
เร็วๆนี้ได้ดู เอ็ม วี นี้กันแล้วเนาะ
ครับ
แต่ที่เร็วๆกว่านี้อีกคือคอนเสิร์ต BUS
โอ้
เวลาไม่เท่าไหร่นะเดือนกว่าๆแล้วนะ
เดือนกว่าๆเดือนหนึ่งอาตีว่าเดือนหนึ่ง
เดือน
เดือนหนึ่ง
เดือน
สี่วัน
เดือนนิดๆเดือนกับอีกสองอาทิตย์
ครับผม
ใกล้ใกล้จะกดบัตรกันแล้ว
ใช่ครับใกล้กดบัตรแล้วครับผม
เป็นไงบ้างกับความพร้อมของ BUS ตอนนี้
ครับผมก็เอ่อพวกเราเตรียมตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก่อนที่เราจะปิดปีใหม่กัน ก็มีการแบบว่าเตรียมตัววางแผนเลือกเพลงอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็
วาง sequence วางแบบ
sequence
mood mood คอนเสิร์ต
ใช่ครับ แล้วก็จนเปิดเปิดกลับมาจาก holiday พวกเราพวกเราก็เริ่มซ้อมอย่างจริงจังนะครับ
ตอนนี้คือแต่ละ part นี่คือลงตัวหมดแล้ว
เอ่อใช่ครับผมพวกเราก็กำลังแบบลง detail ในแต่ละ part อยู่ ใช่ใช่ซ้อมอย่างหนักช่วงนี้
คอนเสิร์ตครั้งนี้มีกี่ part กัน
อุ้ย
โอ้ย
หลากหลาย
ก็มีหลาย part อยู่นะ
หลากหลาย part เลย
หลากหลาย part ครับ
แบ่งแบ่งกันยังไงฮะแต่ละ part เพราะมันสิบสองคนเนาะแบ่งกันยังไง
คือมีหลาย part แล้วแต่ละ part เนี่ยมีหลายรสด้วย
ใช่
เอางี้เลยไหมล่ะ
เอางี้เลยว่า
เอาเลยไหมแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเลยไหมล่ะ
เอางั้นเอางั้นผมขอผมขอ
ใครใครพูดอ่ะพี่รันพูดไปพูด
อ่า leader ดีกว่าเพราะ
ไปไปไป
เขาเป็นแบบว่าสาย spoil อยู่แล้วเวลาอะไรจะได้เป็น main เขาเลย
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ทุกสายตาจับจ้อง
สักหนึ่งอ่ะสักหนึ่ง
คาดหวังเลยนะ
ครับผมใน BUS Because of You I Shine The First Concert Light the World นะครับเอ่อพวกเราทั้งสองคนจะมี solo stage ของทุกคนนะครับ
คนลุก
พวกเราก็จะได้โชว์ความเป็นตัวเองโชว์ความแข็งแรงของตัวเองที่เอ่อแตกต่างกันไป แล้วก็มันก็จะมีความหลากหลายใน solo stage ของพวกเราทั้งสองคนครับผมก็ตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วจริงๆ
จริง
อีกเดือนกว่าเองครับ
อ่ะเป็นการขึ้น Impact ครั้งแรกด้วยเป็นไง
ใช่
อ๋อไม่
เลยครับ
ไม่
Impact Arena
เราเคย
เราเคยขึ้นแล้วแต่หมายถึงว่าครั้งนี้จะเป็นเป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าเหมือนแบบ
เคยขึ้นแล้ว
own ใช่เป็นของ
เรา
เป็นเจ้าภาพเองใช่ ก็
ซึ่งถือเป็นฮอลล์ที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ครับเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นฮอลล์ในฝันเลยแหละ
อืมเป็นไงบ้างคะ
production ต้องยังไงคะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเต็มของพวกเราจริง
เรื่อง production นี่บอกว่าเรียกว่ารอติดตามเนี่ยครับหมายถึงพวกเรา
แต่ผมแต่ผมเชื่อว่ามันจะมันจะ
ใช่มันจะมันจะมันสวยงามแน่นอน
คาดหวังเลยนะเนี่ย
ผมว่า production คือไหนๆเราก็อยู่ที่ Impact Arena แล้วครับแล้ว production ก็ต้องแบบเอาให้ถึง Impact Arena
ใช่
yeah yeah yeah
อ๋อแล้วก็ตามตามตามในผังที่ที่เราที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยคือเราเราพอเราแบบสามารถเดิน
เดินรอบ
เดินรอบ
ก็พอ
ใช่
ก็คือเป็นจุดประสงค์หลักของเราด้วยที่เราอยากเข้าไป
ทั่วถึง
ใกล้ชิด
ทั่วถึง
ใช่ให้ทั่วถึง
คนที่มาดูทุกคน
ครับ
ครับผม
แต่พี่สงสัยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะกี่ชั่วโมงครับคุณแต่ละคนมีโซโล่เดี่ยว
อ่า
ต้องเริ่มเที่ยงวันเที่ยงคืนไหมลูก
จริง ๆ วางไว้มัน
วางไว้แล้วเหรอพี่ไทย
วางไว้แล้วเหรอไม่วางไว้แล้วเหรอ
เก่ง
ไม่คือเราต้องมีเราต้องมีแบบ agenda ไงคือเรามันก็จะมีบวกลบแต่ว่าจริงๆเราวาง average
Average
ก็คือประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมง
ครับ
ประมาณนี้
เออ
ครับผม
พี่ไทยไม่เล่นมุกเออพี่ไทยนึกว่าจะเล่นมุกแบบสามอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
ไม่คือคุณครับคือพอเราแบบว่าเราออกมาออกงานเราก็ต้องทางการบ้างไง
อ่า
เออนี่แบบเออคอนเสิร์ตเราครั้งแรกเราก็แบบเออทางการหน่อย
ขอจริงจังหน่อย
มีเรื่องราวให้ต้องปวดหัวนิดๆใช่ไหมคะ
ปวดหัวเหรอครับพี่
ทำไมนะ
ผมกำลังนึกอยู่
เรื่องราว
รับมือกับพวกมันยังไงบ้าง
คือผมแค่คิดว่าเหมือนเราเราซ้อมกันหนักเลยแหละครับแล้วเหมือนเราก็แค่เหมือนเราอยากทำผลงานออกมาให้ดี ใช่แล้วก็ปวดหัวที่ว่าเออนอนน้อยเหรอหรืออะไร
ความคาดหวังของแฟนคลับอาจจะเยอะ
อ่า
อ๋อ
จะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราตั้งใจทำมากกับคอนเสิร์ต
แรกของเราเราก็อยากทำให้มันเต็มที่มากๆใช่
อยากจะให้ทุกคนแบบประทับใจอะ
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากเพลงหน่อยค่ะ
ฝากเพลง
เพลงกักใช่ไหมครับเพลงอะไรนะครับพี่เพลงอะไรนะครับ
เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
เพลงชื่ออะไรครับ
พี่พี่ต้องพูดก่อนเพลง
ยากมากเลยเหมือนกันนะ
กักอะไรนะ
มันต้องมี inner ครับกัก
กักอ่าโอเคโอเคใครใครฝากใครฝาก
เข้าผมก็
น้องคนไหน
ชื่อกักครับ
กัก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 
เดี๋ยวคนจะเรียกผิดละ
กัก
เข้าผมพวกเรา BUS ก็ขอฝากเพลงกัก no status status ด้วยนะครับ มีใครอยากเสริมไหมมีใครอยากเสริมไหมเพลงกัก
สามารถ
ฟัง
เฮ้ยพี่กรณ์ได้พูดอย่างไรวาสนาผมไม่ได้จับมือคุณ
อะไรอ่ะ
ครับผมสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับผม ใช่แล้ว แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ Tada Labels ครับ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะฝากกดบัตรคอนเสิร์ตเราด้วย
นี่อีกหนึ่งบอกเลยว่า เอ็ม วี นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเราสองคน
อ่า
ก็คือมีพี่เจลบอยด้วยอ่าอีกสี่คน
อีกเรื่องหนึ่งผมลืมบอก
อะไร
อยากให้ทุกคนแบบไปเล่น challenge TikTok กันนะครับมันจะมีท่าเขาเรียกว่า tutting ก็คือท่าเต้นมือ
ถ้าเต้นมือ
ในท่อนไหนท่อนไหน
โชว์สักหนึ่ง
ในท่อนไหนเบอร์ท่อนไหน
อุ้ยน่าจะ
หกเจ็ด
แปด
one two three and four five six ตาตาตา one two three and four five and six and seven eight
อันนี้เหมือนเราสอนอยู่เลยนะ
three and four five six seven eight and five
ใช่ไปลองไปลองไปลองเล่นกันดู
จะอยู่ในท่อน dance break มีสองแบบมีสองสองรอบ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็
ไม่เป็นไร เราสามารถไปดู TikTok ได้
ใช่
เป็นยังไง
เดี๋ยววันนี้เต้นให้ดูด้วยครับผม
เอออ่ะพูดถึง
อ่ะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตฝาก
เดี๋ยวจะขายบัตรแล้วต้องมีมีคาถาอะไรให้
โอ้ย
เอาแฟนๆจะต้อง
เรียกร้องมาเยอะกลัวกดบัตรไม่ได้
เฮ้ยผมว่าคนผมต้องถามคนนี้ เอครับมีคาถา
เอจ้า
อ่ะยังไงยังไง
คาดหวังแล้วนะเนี่ย
ครับผมก็ขอให้ทุกคนกดบัตรให้ได้นะครับ จริงๆแล้วก็มีกดบัตรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ รอบ membership ใช่ไหม
บี เอส membership
บี เอส membership ครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า คือกดบัตรทั่วไปนะครับ
ครับผม
เทคนิคกดบัตรในพี่ไหมคะเอ
เทคนิคกดบัตรก็ต้องเออโชคดีครับ
เออ ก็ถูกนะ
ต้องทำบุญเก้าวันแล้วล่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ
ที่ All Ticket นะครับทุกคน
All Ticket ครับ
ที่ All Ticket
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โชว์เล็บเพื่อนๆโชว์เล็บไหมโชว์เล็บโชว์เล็บกันหน่อย
ทุกคน